ตอนนี้เพิ่อนกระลังจะถามสภาพเนาะให้คุณสภาพถามไปฟังเลยคุณครูอาจาบรรยากาศตอนนี้เฮากระลังจะย่างไปทีถ้ำพระทางพ่อแม่ครูอาจารย์คือก็ไปหลายนี่คือสถานที่ที่ว่าเคุณผดผดีปฏิบัติธรรมครูอาจารย์ได้หลายเป็นสองสามร้อยหูสองสามร้อยองค์เนาะเขาตรงเขาตรงนี้เป็นเสือป่าไว้เนาะ มาถึง้างวะอย่างวะอย่างมาล้งพระอ่ประัต้างันสามผ่าไม่ทีนมาพพระง่างน่ลยอ่อย่งง้นี่นี่ลข้าน่นน่ะ ก็ได้เปิดใสักคบ้าเมื <t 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 ่อทั้งมีหลักฐานเว่าเมื่อได้มีหักฐาอออยากต้นท่านเนาะต้นทานถงจะนฝอยางน้นาะทงานท่นเริ่มนสัมมาทัตอเ่ ທາງງັັตอนนี้เพิ่นกําลัง

เอานะครับผมเสมอต้องมีล่วงบ้างครับผมตาวสบายซาสลิงไม่ใช่อันนี้ข้าเรืองน้ำตกสัมพันธ์ มันเขามันยังเบือนเนอะ นี้ครับจะต้นครับมาติดท้ายมาทำเองมาเดินเองครับทำเองมาเดินเองครับล้องบอลหน่วยนะล่องบอลนวยนะลงบเจ้าล เมันบารมีมาหอดจเตียแต่บ้าเพิ่มบารมีบางดีบางมีเมื่อไห่บางสิเมื่ไ้ร่